เออ บ้านหลังนี้พี่ดาวสร้างอยู่ที่เมืองพล ดูเหมือนมันดูเหมือนเป็นบ้านที่แบบว่าถ้าอย่างนี้ชอบไหมสวยไหมคะบ้านสองชั้น สองชั้นสวยไหม แล้วราคามันเหมือนจับต้องได้ ราคาบ้านหลังนี้ค่าก่อสร้างอยู่ที่1,995,000แล้วคราวนี้แต่มันเป็นราคาเมื่อ3 ปีเนาะมันเป็นราคาเมื่อ3 ปีถ้าเกิดปัจจุบันไม่ปัจจุบันนี้มันก็จะขึ้นมาอยู่ไม่เกิน 2-3 แสนนะคะอาจารย์เพราะว่ามันขึ้นกับวัสดุเนาะที่ว่าปรับเปลี่ยนขึ้นมาด้วยนะแล้วก็หลักๆปูนมันขึ้นราคานะมันก็เลยต้องเปลี่ยนด้วย ก็เลยแต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์แค่ว่าบ้านราคา 1.95 นะ ฟังก์ชันข้างในที่เราให้เพราะว่าพี่ดาวอ่ะมีความรู้สึกว่า ถ้าทำอะไรอย่าทำอย่างเดียวพี่ดาวกะว่าจะทำบ้านหลังนี้มาทำคลิปโฆษณาให้ได้ในความคาดหวังไปทุกวันเลยค่ะไปทุกวันไปดูตั้งแต่ตอกเสาเข็ม ทำโครงสร้างมุงหลังคามีคลิปมีอะไรทำสม่ำเสมอแล้วก็เอาภาพมาลงเรื่อยจนแล้วเสร็จแบบนี้ เมื่อวันหนึ่งเมื่อวันหนึ่งเมื่อ3 ปีที่แล้ว เราก็เลยไปเล่น TikTok นี่เล่นมานานแล้วก็เลยเอาภาพบ้านหลังนี้ค่ะภาพบ้านหลังนี้ค่ะ ภาพบ้านหลังนี้ ไปลงเราก็ทำคลิปไว้ตลอดเพราะว่าพี่ดาวเป็นคนที่มีคลิปเรื่องบ้านเยอะมากแล้วเวลาการถ่ายนี่คือเป็นพรสวรรค์เนาะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องการทำคลิป เพราะว่าเวลาถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นมุมไหนอ่ะ บางคนจะถามเยอะมากเลยว่ามีกล้องอะไรใช้ iPhone อย่างเดียวนะคะแต่ว่าเราใช้ความรู้สึกคือเราจะสิงเข้าไปในสิ่งที่พี่ดาวทำเลยว่าพี่ดาวจะทำคลิปบ้านก็เหมือนกับฉันจะต้องสิงเข้าไปหามุมเลื้อยเหมือนกับเราจะไปเดินดูบ้านแล้วเดินดูมุมไหนก่อนมันก็เลยทำให้คลิปวิดีโอน่าสนใจ ก็เลยเอาภาพมาลงในช่อง TikTok วันแรกคนดูพี่ดาวเป็นล้านเลยพี่ดาวก็ตกใจนะคราวนี้พี่เอ้าแบบนี้ก็มีเหรอทำไมอยู่ดีจากที่ TikTok ก็มีคนมันจะต้องมีช่องติดตามกับพวกกดไลค์เนาะมันถึงจะผ่านมีรายได้มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดียอดวิวเพิ่มขึ้นแล้วก็มีผู้ติดตามมีอะไรแล้วก็กดหัวใจเป็นแสนเลยอย่างเงี้ยก็คือมันงงตัวเองเอ้ามันคืออะไรอย่างเงี้ยทำไมมันคือคืนนั้นอ่ะมันวันที่15 เมษาเมื่อ3 ปีที่แล้วจำได้เลยนะพี่ก็ไม่หลับไม่นอนเลยนะก็เปิดมาอีกเอ้า เปิดมาทีไรก็มีแต่20-30 วิวคนมาดูคนมาดูจนเป็นล้านนะปัจจุบันเขาก็ยังไม่เลิกดูคลิปนี้เพราะว่ามันติดกระแสเลยค่ะถ้าเราพิมพ์ว่ารับสร้างบ้านขอนแก่นดูสิมันจะขึ้นเลยนะ มันจะขึ้นคลิปนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีมันมีไม่กี่คนนะน้องฟังนะ บางคนที่ขยันทำคลิปเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีคนอยู่แถวอีสานบ้านเรานะขอนแก่นเมืองพลแวงน้อยแวงใหญ่มีไหมบ้านไผ่ไม่มีนะลองทำดูถ้าน้องลองทำดูแล้วมันจะเหมือนกับว่าในขอนแก่นอาจจะเป็นตัวเราเลยอะที่เวลาเขาเสิร์ชหาเราขึ้น มันก็ขึ้นจนณปัจจุบันนี้ พี่ดาวก็ได้รายได้จากบ้านหลังนี้มาค่อนข้างมหาศาล เยอะมากเลย คนสร้างบ้านเขาเสิร์ชข้อมูลเห็นเขาก็จะถามเราแต่ถ้าจริงๆน่ะพี่ดาวสร้างในราคา 1.955 ล้านได้